สวัสดีค่ะสวัสดีช่องบิวตี้ลำเพลิน
ขอบพระคุณท่านนะครับขอบพระคุณท่านนะครับจริงๆท่านก็แจ้งผมตั้งนานแล้วแต่ผม
Official นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบิวตี้ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง
มีหลายท่านที่สนับสนุนผมก็เลยลืมไปต้องขออภัยนะครับ
ปาดปาดมาปูสาดแล้วครับพี่น้อง FC น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วมาแล้ว
นี่ จลัดนะครับ
มาปูสาดไปเลยนะคะพี่น้อง เออเหมือนแรงคือจะเต็มหนาเวทีครั้งนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะก็
FC น้องอุ๋งอิ๋งมาปูสาดไว้แล้วค่ะ กินข้าวยังเนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่คุณพ่อ
ขบวนรถไฟสวยงาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วบ่ยาย
จาก
กินข้าวแล้วบ่
ท้ายสุดขึ้นมานะคะส่วนท้ายก่อนนะคะ
ป้าคุณยายมาเป็น
รางวัลที่สี่ได้แก่
มาจะเที่ยงพุ่นน่ะ
หมู่ที่ห้าค่ะ
อ๋อ คือมาแต่
ส่งตัวแทนขึ้นมารับรางวัลเลยนะคะ
ยายบ่มีหม่องปูสาดติคือมาแต่เว้นแต่พ่อ
ขบวนรถไฟสวยงาม
กับเรียนเชิญท่าน
อุ๋งอิ๋งยังบ่มาค่ะแม่เดี๋ยวน้องก็มาเพราะน้องยังไปรับ
สงวนกรันยุทธ เทศบาล
งานนอกอยู่ค่ะ น้องไปร้องเพลงอยู่งาน
อยู่นี่อยู่แล้วนะครับท่านท่านผู้ใหญ่รออยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ
น้อง อุ๋งอิ๋ง
ดิฉันขออนุญาตประกาศลำดับที่สามเลยนะคะ
อ๋อบิวตี้ ช่องบิวตี้ลำเพลิน Official ค่ะพ่อ
ที่สามหมู่
ฝากกดติดตามไปเด้อ
ค่ะ
อันนี้ล่ะคนกลางเต็นท์ยกร่างให้น้องอุ๋งอิ๋ง
รางวัลเลยนะคะขบวนรถไฟ
ขอบคุณค่ะ
ที่สวยงาม
เพิ่นมาปูสาดไว้นะคะพี่น้องอย่าบ่มีหมองนั่งข้างหน้า FC น้องอุ๋งอิ๋งมารอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ
ต่อไปลำดับที่สองค่ะ เหลืออยู่สองหมู่เนาะ
เออ
เหลือหมู่สี่กับหมู่หกใครจะได้ที่สอง
ห้ามย้ายแม่
ลำดับที่สองได้แก่
สมควร เขียนซื้อไว้กับพ่อแม่พี่น้อง
หมู่ที่ห้า
เออ ปุ๋ยสิบสามสิบห้าวาซานพี่น้องเขียนเขียนซื้อไว้เลย
หมู่ที่สี่พี่แม่ แสดงว่าหมู่
ประสิทธิ์
โต
หมู่ที่หกได้ลำ
เจียม รองนายกเทศมนตรี
สิงโต
ดับที่หนึ่งค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านนายกมอบ
มาแล้วมาแล้ว
คนคิงลุก
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว FC น้องอุ๋งอิ๋งมาปูสาดไปนะคะ
เชิญครับเชิญฮะ
รางวัลที่สี่ได้แก่หมู่ที่ห้า รางวัลที่สามหมู่ที่แปด รางวัลที่สองหมู่ที่สี่และรางวัลที่หนึ่งหมู่ที่หกค่ะนี่คือ
เวทีอย่างเขาก็แล้วแล้วนะคะพี่น้อง
ลำดับของขบวนบั้งไฟสวยงามประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
รออาคารไฟขึ้นนะคะพี่น้องติดไฟติดฉากติดอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ
ค่ะ สลองกันนาห้านมือแรงเฮ้าองค์อิงกับกบเอกเจอกันกับองค์อวบ องค์อิงกับองค์อวบ
นี่นี่ป้าด
กราบเรียนเชิญท่านนายกนะครับ
พี่น้องโอ้
เป็นผู้มอบนะครับ
ขี่ซาเล้งมาปูสาดเลยมองนี่พี่น้อง ปาดปาดปาด คนขี่ซาเล้งมาปูเลยนะมีหอด มีหอดหง เพิ่นมาจองทีนะครับพี่น้องบ่อยากมาท่านนะคะบ่อยากท่านข้างหน้ามันจะเต็มก่อน
เฮาน่ะได้นางบ่มีปากกาบอกบ่มีปากกาก็คือบอกมาเขียนคือเพิ่น โอ้ยได้ไหมยังเฮียน่ะ
โอ้ยเบียร์เฮียแล้วเราเฮียแล้ว
ไปยืมปากกาเพิ่นเขียนไว้น่ะ
ไปเพิ่นมาปูไว้เลยค่ะ
สัมภาษณ์เพิ่นเนี่ยครับเพิ่นมาได้บ้านไหนกันแน่
นี่ เคทัวร์อันนี้สวัสดีค่ะอันนี้มาแต่บ้านใดน้อค่ะอ้าย
ชลบุรีครับ
ป๊าดคือมาไกลแท้
ชลบุรีจ้า
มาจากชลบุรี
ซี เอฟ ซี
อันนี้ FC สาวน้อยครับพี่น้องแล้วก็สาวน้อยก็สิลงไปชลบุรีอีกเด้มันอยู่ตลาดนินจาอมตะชลบุรี
ลำดับต่อไปค่ะเป็นการประกวดนะประกาศผลบวชเซิงบั้งไฟนะคะเซิงบั้งไฟ
อ๋อว่า ไปเด้อไปเด้อ
เมื่อละบอก
ป๊าดเพิ่นมาไกลนะพี่น้องเพิ่นมาบุญบั้งไฟนะคะ
ส่งตัวแทนก็ได้ครับถ้ากลับบ้านแล้ว
มาแต่ชลบุรีนะคะพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านจะอยู่อยู่ไหม ค่ะดิฉันขออนุญาตประกาศรางวัลนะคะสำหรับเซิงบั้งไฟสวยงาม
สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยายมาจากบ้านไหนเนาะ
อันอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ
เซิงบั้งไฟ
โอ้มาปูกินข้าวแล้วบอกมาปูสาดไปแต่เว้นนี่
มาตั้งแต่บ่ายโมง
ค่ะรางวัลชนะเลิศเอ่อดิฉันขออนุญาตประกาศรางวัลที่สี่ก่อนนะคะ
มาตั้งแต่บ่ายโมง บ่หิวข้าวติคือมาปูแต่เว้นแท้
รางวัลที่สี่ได้แก่หมู่ที่แปดค่ะ
ยังบ่มีหม้องนั่ง
ส่งตัวแทนมารับเลยนะคะ
โจ
อิหยังก็
อยากเห็นหน้าอุ๋งอิ๋งกับบอส
กราบเรียนเชิญท่านรอง
โอ้
โจ
ชมพู่ยานจิตนะครับเป็นผู้มอบนะคีรับ
อยากเห็นหน้าอุ๋งอิ๋งกับบอโจม มานี่
เซ็กสาวคณะ
รางวัลที่สามได้แก่
อัน
หมู่ที่ห้าค่ะ
นะครับพี่น้อง มีแต่ F น้องยังบ่มาน้องยังอยู่อั่นหม้องเพิ่นร้องเพลงอยู่ค่ะเพิ่นรับงานนอก
ไปเพิ่นมา
เพิ่นไปงานนี่ยังล่ะ
เพิ่นรับงานนอกกับพ่อโจไว้ค่ะแม่น
ให้ผู้ใหญ่บ้านรับเลยเนาะผู้ใหญ่บ้านไม่มี
อิหยังเกาะค่ะ
เหมือนพ่อเพิ่นอยู่
ที่ ลูกบ้านเมื่อหมดแล้วเมื่อแต่งตัวมาสั่นค่ะ
ค่ะ
รางวัลที่สามได้แก่หมู่ที่ห้าค่ะ
อิหยัง แม่นค่ะคนคนกางเต็นท์ให้อุ๋งอิ๋ง
ท่านรองประสิทธิ์อินแมนนะครับ เป็นผู้มอบนะครับกราบเรียนเชิญท่านเป็นผู้มอบครับ
เออเจ้า เจ้าเป็นอัน
รางวัลต่อไปเตรียมตัวไว้นะคะเหลือหมู่สามกับหมู่มีแหง
ที่ เขามาใหม่บ่
แม่นค่ะ
อันที่อันแม่หน่อยเล่าอัน
บ่ค่ะอันนี้หนูเป็นคนยกลังให้อุ๋งอิ๋งค่ะ
บ่เจ้าเป็นยกผู้ยกลัง
แม่นค่ะ
อันผู้นั้นเราเป็นอันเรามาเขามาใหม่เนาะ
หมู่สามไหมค่ะ
คนแต่งหน้า
บ่อัน
เพิ่นสามเพิ่นทรงของมากไหมค่ะเพิ่นมีใจรักในการเสิร์ฟไหมค่ะ
อ๋อน้องแพนน่ะเหรอ
ค่ะ
แม่นค่ะ
เหลือหมู่สามกับหมู่ที่สี่เนาะรางวัล
มาใหม่
เจ้าเป็นผู้ยกลัง
ที่สอง
แม่นค่ะ
ได้แก่ หมู่ที่สาม
มี
กราบเรียนเชิญท่านถวันภูมิสุทธิ์นะครับ
แม่นค่ะแม่น้อย
ประธานสภาเป็นผู้มอบนะครับ
แม่นค่ะ
และรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมู่ที่สี่ค่
แม่นค่ะแม่น้อยเป็นคนใจดีค่ะพี่น้อง
แล้วก็
ะ
ไปละยายไปแล้วขอบคุณค่ะ
รางวัลที่หนึ่งกราบเรียนเชิญท่านเอกพรไผ่ละออนนะครับอดีตนายกเทศมนตรีรองนายก
นี่ ค่ะ คือ
และรางวัลของ
เทศมนตรีนะครับเป็นผู้มอบ
เพิ่นมาจองหน้าเวทีไว้นะครับพี่น้อง
เราก็ หมดหรือยังคะหมดแล้วเนาะ
นี่
หมดแล้วครับหมดแล้วฮะ
ปูหน้าเว
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แต่จะมีผู้ใหญ่ใจดีที่จะสนับสนุน